ส่งท้ายกับศึก LWC Super Champ ในสัปดาห์นี้นะครับ นั่นคือศึกมวยรอบซึ่งเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศของสาย A กันแล้วนะครับมวยรอบ Global House eight Man Tournament Championship ครับ โดยศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ ฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปี Global House ครับ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า แปดสิบสี่ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ และก็ล่าสุดเปิดให้บริการแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่ The Nine Center ติวานนท์นะครับ สามารถไปช้อปปิ้งก็ได้ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ global house dot co dot th นะครับ หรือจะผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ Click and Collect นั่นเองนะครับ และคู่ชิงวันนี้นะครับ สาย A พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ นักชกไทยเจอกับนักชกจากอิหร่านนะครับ ซึ่งลุ้นทั้งเงินรางวัลดุเดือดกันได้นะครับ Fight of the Night คู่มวยดุเดือด และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมครับ สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ เอาละฮะ ความมันมารออยู่แล้วครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินจากประเทศอิหร่าน Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Iran, Amir Reza Shegini. นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ รอบที่แล้วเอาชนะนักชกเพื่อนร่วมชาติไปแบบสุดมัน อามีร์เรซาเชกิเน ส่วนมุมแดงกันบ้างนะครับ โอ้โห กว่าจะผ่านรอบที่แล้วมาได้นี่ก็เจอนักมวยไทยด้วยกัน แต่มาชนะได้แบบสวยสดงดงามเป็น technical Knockout นั่นเองนะครับ มุมแดงจากประเทศไทยอายุ สามสิบ ปี Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand องค์บากศิษย์สารวัตรเสือ รับรองเดือดแน่นอนครับคู่นี้ องค์บากศิษย์สารวัตรเสือ from Thailand และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ
มาถึงคู่ชิงชนะเลิศ มวยรอบ Global House แปด Man Tournament สาย A ครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ ต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงในฝันเลยครับ องค์บากศิษย์สารวัตรเสือครับ พบกับอามีเรซาเชกินีจากอิหร่าน
นะก็ถือว่าผลงานดีในนัดแรกทั้งคู่นะครับอาเมียเรซาเชกินีเนี่ยเอาชนะ ทางฝั่งของซัตต้านะครับ กัสซาเดนมานะครับเพื่อนร่วมชาติในขณะที่องค์บากเนี่ยชนะ ซูฟาเจซูฟาเจจาก จากสุรินทร์นะครับ ในอดีตเคยชกกันมาแล้วครับคู่นี้ครับ องค์บากเคยชนะมาครับ ด้วยลูกเตะก้านคอ นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ล้างตาแล้วก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศไปในตัว
โอ้โหจะย้ำแค้นหรือว่าจะสางแค้นครับ น่าติดตามชมเลยครับคู่นี้ครับติดตามดูดีๆครับ รอบชิงชนะเลิศศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับสาย A ต้องขอบคุณนะครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ อาเมเลซ่านี่อย่างที่ทราบกันแหละครับซ้อมที่สอเดชพันธ์ครับตัดลำตัวก่อนเลยครับโอ้โหมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับ มั่นใจในสภาพร่างกายครับ ซ้อมมาเต็มที่เต็มถังตัดลำตัวส่วนองค์บากนี่เก๋าอยู่แล้วครับ กระดูกประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับ แม่ระดับอาจารย์มวยคนหนึ่งเลย อ่ะแต่ดูที่ร่างกายครับการยืนระยะเป็นยังไงครับ
เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับอาเมเรซ่าครับ โอ้ยลื่นครับลื่นลูกนี้ไม่มีอะไรครับ
นี่ฮะ
เดินบุกเข้าหาเลยครับอาเมเรซ่า
ดูว่าแผนของเขาน่าจะมาแบบนี้นะครับอาเมเลซ่าเปิดเกมตั้งแต่โอ้โหตีหน้าขาอ้า เสียหลักล้มลงไปครับ
แหมเฮตึมเฮตึมเลยครับที่มุมแดงครับ ดูเหมือนว่าจะมีภรรยาและก็ลูกมาเชียร์ด้วยนะครับองค์บาก โอ้โหต่อยลำตัวขึ้นหน้าครับน่ากลัวครับอาเมเรซ่า
คือเน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับ อาเมเลซ่าโดยเฉพาะลูกตัดลำตัวครับ เดี๋ยวดูว่าองค์บากจะมีอาการจักจี้ให้เห็นหรือเปล่าครับโดน ตัดลำตัวบ่อยๆถึงตอน
คราวที่แล้วนี้ไปไม่ลามาไม่ไหวนะคุณหนุ่ยนะโดนก้านคอ
ครับ แข้งนี้เต็มๆครับ ขวายาวนี่แหละครับตัดลำตัวอีกแล้วครับ แม่องค์บากบอกสบาย มาเลย สู้ด้วยแข้งครับองค์บากแลกกับหมัดของอเมเลซ่าเอาแล้วครับฮุกซ้ายครับ
โอ้อย่าประมาทนะครับองค์บากครับ อย่าไปเปิดหน้าเปิดตาครับหมัดของอเมเรซ่านี่ค่อนข้างเร็วเลยครับวันนี้ถือว่าออกอาวุธรื่นไหลครับอเมเรซ่าเชกินี่
ดูครับต่อยได้น่ากลัวจริงๆนะครับ แม่แต่องค์บากเองก็ยังเก็บอาการได้ดีครับ ยังนิ่งอยู่ครับไม่มีตกใจไม่มีอาการกลัวหมัดครับ โอ้โห
โอ้โห
กระโดดฟันศอกเลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับ
ฤาษีบทยาครับ
นี่แหละครับมาซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นี่ได้วิชามวยไทยมาเยอะเลยครับ แล้วก็เอามาใช้ได้ดีด้วยครับอเมเลซ่าจากอิหร่าน
โอ้แข้งขวาลูกนี้เตะฝังครับองค์บากเอาโดนหมัดครับเสียหลัก ไม่มีอะไรครับ
ไม่แหละครับแม่ถึงตอนนี้เนี่ย องค์บากเคยชนะมาก็จริงครับแต่ถึงตอนนี้ไม่ง่ายเลยครับโอ้โหดูการออกอาวุธของอเมริซ่าดูแกมั่นใจเหลือเกินครับ
แหม่ออกอาวุธมือนี่แกมองหาเลยครับอเมริซ่าครับ จิ้มลำตัวครับ โอ้เข้ามาตบฮุกซ้าย เหมือนกับเหมือนหาเป้าไม่เจอนะครับตอนนี้องค์บากครับเอาชี้มาเตะเข้ามาเอารับคำเชิญสิครับแบบนี้ออกการ์ดเชิญมาแล้วต้องเตะเลยครับองค์บากครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับ
อืม โอ้ดูครับดูมั่นใจเหลือเกินครับมั่นใจได้แต่อย่าย่ามใจครับอเมริซ่าองค์บากมีก้านคอครับมีฮะมีหมัดครับอเมริซ่าตัดลำตัวหมัดชุด ดูฮะช่วงปลายยกปลายยกองค์บากหาจังหวะต่อยคือเหมือนกันครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาวัดกันยกหน้า
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับนี่ครับแม่สารวัตรเชษฐ์ครับ มาดูแลเป็นพิเศษเลยครับมีหน้าครับวันนี้คึกจริงๆครับอาเมริซาเชกินี่ครับ นี่ครับภรรยาแล้วก็ลูกขององค์บากครับ โอ้มันจริงๆครับเป็นยกแรกที่ออกอาวุธกันเรียกว่าไม่หยุดไม่หย่อนครับดูภาพช้าครับ ลูกนี้ เกี่ยวแล้วกระโดดต่อยเลยครับ แล้วเดี๋ยวดูครับลูกฤาษีบทยาครับน่าจะมีเลยครับ โอ้โหปักศอกเข้าไปกลางกระหม่อมครับ แต่ว่ามันโดนไม่เต็มใบครับ
สวย ครับ นี่ฮะคือ เรียนมาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ เขาเรียนรู้ศิลปะมวยไทยได้อย่าง เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ แล้วก็กล้าที่จะเอามาใช้บนเวทีด้วยครับ นี่ฮะอาจารย์ชาติครับ เทรนเนอร์ค่ายมวยสอนเอกพันธ์ครับโอ้โหติวแบบน่าเครียดเลยนะ ติวเข้มจริงๆครับ ก็เรียกว่าเครียดทั้งสองฝั่งแล้วครับตอนนี้ครับ ยกที่สองมันกันต่อ
โอ้ตอนนี้กำไรนี้ตกอยู่ที่ผู้ชมแล้วครับต่อยกันสนุกครับ บริเวณตาขวานี้ตอนนี้ก็มีรอยปูดๆมาแล้วครับอเมริซาเชกินี่ครับ เดินเข้าหาแล้วครับองค์บากครับยกนี้ ยังมีหมัดครับหมัดขวายังมาอยู่ตลอดครับโอ้โหอเมริซา ออกอยู่ตลอดครับ องค์บากบุกเข้าไป ยังไม่มีจังหวะออกอาวุธครับโอ้โห
อืม
หมุนออกไปก่อนนะครับอเมริซา
ครับยกนี้องค์บากเดินเร็วขึ้นนะครับไม่ถอยแล้วครับพยายามจะเข้าไปเสียบเข่าครับอ่าแล้วครับมีศอกครับโอ้โหมีศอกไว้แก้เข่าครับอ่าตัดลำตัวครับอเมเรซ่าหมัดตัดลำตัวก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับเสียบเข่าครับองค์บากครับอ่าแล้วครับเพลงเข่าขององค์บากเริ่มทำงานครับสาดแข้งขวาไปหมัดของเลซ่าเริ่มต่อยไม่ถนัดแล้วครับเพราะว่าองค์บากเดินถึงตัว
โอ้มีเข่าเป็นอาวุธนำเลยครับยกนี้ครับองค์บากครับพลิกเกมมาแข้งขวาไปโอ้โหแต่อเมริซ่าก็พร้อมชนอยู่ตลอดครับรัดมาตีได้ไหมเหวี่ยงมาโอ้โหอัดเข่าซ้ายไปทีหนึ่งครับ กรรมการบุญเลิศแยกออกมาก่อน
นี่ครับต้องเปลี่ยนแผนมาเดินครับองค์บากอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีอะไรลุยต่อครับโอ้โหรัวหมัดครับองค์บาก ตอนนี้เสียบเข่าครับเดินถึงตัวตลอดแล้วครับตอนนี้อาเมเลซ่าตัดลำตัว
โอ้โหเข่าแม่ถือว่าเอาเข่ามาแก้เกมพลิกเกมเลยครับองค์บากแข้งขวาไป
โอ้โหนี่ครับเจอเข่าเข้าไปนี่แม่ทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับอเมเรซ่า นี่ครับพอเจอลูกขวางลูกกระทุ้งเน้นๆนี่ แม่ออกการหันลีหันขวางเหมือนกันกระทุ้งอีกทีหนึ่งครับองค์บากอ่ะตัดลำตัวเสียบเข่าอีกทีหนึ่ง โอ้โหจังหวะป้องกันเข่าไม่ได้ครับอเมเรซ่า
หมัดกับเข่าครับอะไรดีกว่ากันครับ เข่าเป็นขององค์บากครับ หมัดเป็นของอามีเรซ่า โอ้โหยกนี้ ดีขึ้นมาปิดหูปิดตาแล้วครับองค์บาก
อืมอ่ะแม่มองไปมองไปมองพี่เลี้ยงครับเกิดอะไรขึ้นครับอ้าว
อ้าวมีศอก
ศอกยังน่ากลัวอยู่ครับเสียบเข่าอีกแล้วครับโอ้โหยกนี้ยกนี้
โอ้ย
กระทุ้งให้รู้จักกับเข่าขององค์บากครับเสียบอีกทีหนึ่ง
โอ้ ย
อ่ะมีศอกโต้
ถ้าทนได้ทนไปครับ อาเมียเรซ่าครับเจอเข่าขององค์บากเข้าไป เนื้อเนื้อเน้นๆครับเริ่มจะช้าลงไปแล้ว เวลายังมีครับสี่สิบกว่าวินาทีอัดเข่าเข้าไป ยังสู้ครับอาเมเรซ่าครับไม่มีเชื้อเชิญเลยครับ ไม่เหมือนยกที่แล้ว ถีบขวานำไป
อืม โอ้ยกนี้นี่ต่อยไม่ถนัดเท่าไหร่ครับอเมเรซ่าเพราะว่าองค์บากถึงตัวครับอ่ะพยายามจะตบออกข้างครับ องค์บากเองก็แก้เกมมาดีเหลือเกินครับถึงตัวอีกแล้วครับก็เสียบเข่าเข้าไปต่อยหมัดครับ โอ้โหยกนี้ยกนี้กับยกแรกนี่หนังคนละม้วนเลยนะครับอ่ะศอกของอเมเรซ่า พยายามจะฟันครับแต่ยังหยุดองค์บากไม่ได้
โอ้โหเชื่อว่าตอนนี้ครับแฟนๆที่ชมอยู่หน้าจอช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดนี่โอ้โหทั้งบิดทั้งลุ้นทั้งเสียวเลยครับ โอ้โหลูกนี้ครับไต่ตัดล่าง ยังไม่เป็นไรครับ หวดเข้าไปครับแข้งขวาเต็มๆโอ้หมดยกซะก่อนครับพักกันแป๊บเดียวครับ ต้องบอกว่าเสียงกองเชียร์ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีนี่ ดังกระหึ่มเลยครับ ยกที่ผ่านมาครับ นี่กระจายสู้จริงๆนะครับอาเมเรซ่าเชกินี่ยกที่แล้วนี่โดนไม่น้อยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับเอาเข่ามาแก้เกมครับองค์บาก แล้วมีศอกครับลูกนี้ทำได้ดีครับอาเมเรซ่า เดินจี้เดินเบียดเดินติดเข้าไปครับยกนี้สำหรับองค์บากครับ นี่เลยครับทีเด็ดครับก้าวแล้วเสียบก้าวแล้วแทงครับ ไม่ต้องคีบไม่ต้องจับครับ
นะแล้วครับยังเหลืออีกหนึ่งยกสุดท้ายครับ แม่ถึงตรงนี้ก็ ก็ยังมองว่าเป็นไปได้หมดนะครับ สำหรับการ คว้าแชมป์ครับทั้งฝั่งขององค์บากแล้วก็อเมเรซ่าครับ อ่ะมาดูว่ายกนี้นี่ทางฝั่งของอเมเรซ่าค่ายสอเดชพันธ์จะแก้เกมยังไงครับแม่ยกสองโดนเข่าเข้าไปนี่แก้ไม่ตกครับ อ่ะออกมาเดินแล้วครับถอยไม่ได้ครับต้องเดินต่อยครับองค์บากเองก็รอจังหวะดักเสียบเข่าครับอาเมเรซ่าต่อยหมัดเราดูว่าจะฮึดได้ขนาดไหนครับ
โอ้โหจะกระโดดเตะเลยครับอเมเรซ่า นี่ครับเข่าครับขององค์บากครับ แทงตามเสียงเชียร์แล้วครับ หมัดขวามาครับอเมเรซ่าเกาะวงในมา โอ้ดูแล้วคู่ขี้สูสีจริงๆครับ แทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับอาเมเลซ่า
มายกยกนี้นี่ทำได้ต้องทำนะครับอย่างองค์บากเองจะไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้นะครับแม่จังหวะตั้งรับนี่เปิดโอกาสให้อาเมเรซ่าต่อยได้ถนัดครับ มาพยายามเดินเสียบเข่าครับไม่ถอยเหมือนกันครับองค์บาก มีหมัดครับ
โอ้โหพร้อมแลกกันแล้วครับอาเมเลซ่าครับต่อยมาต่อยคืน ล็อกวงในมาตีก่อนเลยครับองค์บากครับชิงตีก่อนได้ไปทีนึงครับ กรรมการแยกออกมา โอ้ใช้แรงเยอะครับคู่นี้ เข้ามาจะแม่จะก้าวเสียบไปนะครับอาเมเลซ่ารู้แก้วครับ มันถอยไม่ทันแล้วครับ
อืม
โดนอีกแล้ว
โอ้โหดูครับอ่ะพยายามจะฮึดต่อยครับอ่ะโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับองค์บากอยู่ที่ว่าอาเมเรซ่านี่จะฮึดได้ขนาดไหนครับอ้าวมีทุบแม
อ้าวเสียหลักครับเสียหลัก
่ แม่
ลุกขึ้นมาต่อ โอ้โห แม่เล่นงานลำตัวครับคนหนึ่งใช้หมัดคนหนึ่งใช้เข่าครับ เข่ามาอีกโอ้หมุนออกมาครับอาเมเรซ่า
อืมอ่ะลุยต่อครับอาเมเรซ่าครับหมัดยังอันตรายอยู่นะครับ แม่ต่อยเมื่อไหร่ก็ได้ลุ้นตลอดครับเอาแล้วครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบนองค์บาก องค์บาก จับ ล็อกเอาไว้ครับแหมอยู่วงนอกเสียวหมัดครับวงในนี่อุ่นใจกว่า
แม่ทีมงานของสารวัตรเชษก็โบกให้เดินเลยครับให้อาเมเรซ่าเดินครับ เข้ามาอ้าวมียับซ้ายครับสวยครับองค์บากโยนเข่าซ้ายอีกแล้ว
อืม
โยนแล้วก็หมุนออกไปครับเข่าขวามา เข่าซ้ายไป
แม่ต่อยไม่โดนครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห สนุกจริงๆครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศครับวันนี้ อ่ะยังพอมีเวลานะครับห้าสิบวิโดยประมาณครับ ดูว่าจะมีฮึด ก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่ออกมาหรือเปล่าครับ โอ้โห
โอ้โห
อ้าวลุยต่อครับลุยต่อแม่ต่อยไม่โดนครับ
นี่ครับสารวัตรเชษฐ์แม่น่าเครียดนะครับบอกให้เดินครับอาเบเลซ่าต้องเดินครับในขณะที่ทีมงานขององค์บากครับ ก็บอกให้เดินเช่นกัน ขยับมาต่อย
อืม อ่ะช่วงปลายยกแล้วครับช่วงปลายยกแล้วจริงๆครับ อ่ะบวกหมัดครับยังได้ลุ้นอยู่ครับแม่แต่ไม่แม่นครับอ่ะทีบครับองบาก
โอ้โห
อ่ะจังหวะนี้แม่โดนปลายหมัดแต่รวบเอวเอาไว้ครับ โอ้โหองบากเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับวันนี้ ถึงแม้จะเคยชนะน็อกมาก็ตามครับเอาละครับหมด อ้าวยังไม่หมดอืม
แม่มาเต้นเบรกแดนครับหมดยกซะก่อน โอ้โหวัดใจกรรมการครับ นี่ครับก้มลงกราบครับน้ำใจนักกีฬาครับน่ารักจริงๆครับ เสร็จแล้วก็ มิตรภาพเกิดขึ้นเลยครับไปดูภาพช้ากันลูกนี้เสียหลักครับอาเมเรซ่าเชกินี่ ก้าวแล้วเสียบครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็น อาวุธทีเด็ดทีขาดขององค์บากเลยครับ ยกสองนี่ก็ถือว่าแก้เกมมาดีครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงยกนี้เลยครับ นี่ครับแยบซ้ายนำแล้วก็เข่าตามโอ้โหถึงอกเลยครับลูกนี้ โอ้วันนี้แทงได้เสด็จสะเดาจริงๆครับเข่าขององค์บากศิษย์สารวัตรเสือ ดูกันอีกมุมนึงครับ ก้าวเสียปั๊บแม่โดนฮุกซ้ายเหมือนกันนะครับ ลูกนี้โอ้โห ถีบเข้าซอกคอครับ ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวครับจะเป็นใครครับพบกับคุณเอ็มธเนศเลยครับ
โอ้โห มันจริงๆครับคู่นี้ของเราครับปิดท้ายกับศึกมวยรอบครับ Global House eight Man Tournament Championship แม่ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่จะได้ไปต่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับมุมน้ำเงินกับอามีร์เรซาเชกินีกับมุมแดงองค์บากศิษย์สารวัตรเสือและผู้ชนะในไฟนี้ The winner by unanimous decision goes to Red Corner องบากศิษย์สารวัตรเสือครับเอาชนะอาเมียร์เรซาเชกินีเอกฉันท์ครับทั้งสามเสียงนะครับมันจริงๆคู่นี้นะฮะยินดีด้วยกับผู้ชนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้นะฮะและนี่คือผู้ชนะในศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament Championship พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์สาย A นะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสมชายภารพงศ์ครับผู้อำนวยการสาขาบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนขึ้นมอบเงินรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท องค์บากศิษย์สารวัตรเสือครับ นี่คือแชมป์สาย A เข้าสู่รอบชิงรอเจอแชมป์สาย B ในเดือนเมษายนนี้นะครับและสำหรับผู้แพ้รองแชมป์สาย A วันนี้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท และก็ยังจะได้ไปต่อลุ้นชิงที่สามในเดือนเมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับมันไหมฮะมันแบบนี้ครับกับ LWC Super Champ ครับและสำหรับรางวัล Fight of the Night คู่มวยดูเดือดจาก Global House ให้ใครไม่ได้เลยครับนอกจากคู่ที่เจ็ดกับอาเมียร์เรซาเชเกเด และองค์บากศิษย์สารเสือครับเอาไปแบ่งกันเลย หนึ่งหมื่น บาทจาก Global House ขอบคุณกับ Global House ครับครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับและสำหรับรางวัล Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมวันนี้เช็คบิลไวเกินคาดครับ Global House ให้กับก้องไกรสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทย หนึ่งหมื่น บา ยินดีด้วยนะครับ และก็ต้องขอบคุณกับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณด้วยนะฮะ แจกไม่อั้นจริง ๆ นะครับ และสำหรับครั้งหน้า แล้วกลับมามันกันต่อครับ กับมวยมันๆแบบนี้ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament ที่จัดเต็มแบบนี้ รวมไปถึงศึกไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะมีใครมากันบ้าง สัปดาห์หน้าได้รู้กันแน่นอนนั่นเองนะครับ และสำหรับการถ่ายทอดสดนะฮะ มวยมันถึงใจ LWC Super Champ ในสัปดาห์นี้ จากสนามมวยลุมพินีนะครับ ผลิตรายการโดยบริษัทเมตาพาร์คจำกัด Meta Park Sport and Entertainment นะครับ สามารถที่จะร่วมสนุกรับของรางวัลมากมายนะครับ ทางโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณกับฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปี Global House ครับ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรนะครับ กว่า แปดสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ ล่าสุดครับ ที่ The Nine Center ติวานนท์นะครับ สามารถเข้าไปช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ global house dot co dot th และก็ที่แอปพลิเคชันนะครับ Click and Collect ขอบคุณกับเงินชัยโยครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนบริษัท AutoX จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ขอบคุณปุ้มปุ้ย ปลาราดพริกอร่อยที่รอยยิ้มนะครับ และขอบคุณกับมวยไทยเทรนนิ่งและอุปกรณ์มวยไทย Fairtex นะครับ เลือกชมสินค้าได้ที่ fairtex dot com นะครับ และก็ร่วมส่งเสริมกีฬามวยไทย โปรโมเตอร์ลุมพินีรายการ LWC Super Champ พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์นะครับ เอาละครับ วันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่กับสังเวียนที่ลุ้นระทึกทุกวินาที LWC Super Champ ทุกวันเสาร์ทางช่อง แปด ของเราครับ วันนี้ผมเอ็มธเนศต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ